กับเด็กรุ่นใหม่ๆนะบางคนเริ่มรู้สึกเลยว่ารถไฟคือของโบราณชนิดหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความเพลิดเพลินมันมีความน่าสนุกสนาน มันมีชีวิตชีวาในแบบของมันแบบนั้น
ตอนมอบรางวัลเนี่ยขอบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเมื่อกี้คณะกรรมการเนี่ยทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะ
คุณสามีชอบถ่ายรูปแล้วก็ได้พบปะเพื่อนสนุกสนานค่ะ
ดีใจครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กับนิตยสารหนีกรุงครับ
ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรานะที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงบนรถไฟ
เพราะว่าหาก เพราะฉันอยู่ บอกตรงๆหั ใจฉันยังวางโอ้รักจังเลยรักจังเลย
เก็บไว้
เออยังไม่จ่ายเลย
แต่คงมีเธอคนเดียว เฮฮาที่เพิ่งเมาหรือเปล่าฮะ นาน แอบฝันเล็กๆในใจดีมากค่ะ
กำลังเข้าสู่บริการรับปากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ประกบได้ไหมครับประกบหน้าหลังอ่า
คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ศิลปินลำบากมากๆเลยนะครับต้องประคองชีวิตตัวเองนะครับหากเธอก็รัก แต่เธอก็เคย แค่ร้องมาอ้าว อ้าวอ้าว ก็พอ รถไฟให้ขึ้นแล้วขึ้น ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ยังได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเหตุผลบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ในใกล้เธอยก
มีคนเคยบอกว่ารถไฟช้าทริปนี้ทุกคนบอกว่าเร็วเกินไปทำไมรถไฟเร็วจังเลย
สิ่งที่เราคาดว่าจะได้เห็นเราก็ได้เห็นว่าเห็นทะเลได้เห็นความสนุกสนานของเพื่อนร่วมขบวนเดียวกันเป็นความสุขดีๆที่มีให้กัน
และฉันก็อายอายดังๆ เหมือนเธอ